โอ้โห
โอ้โหยุบยิบตัวเนี่ย
เดี๋ยวพวกนี้วิ่งอ่ะ
สองสามสี่ อือหือ
เดี๋ยวพวกนี้วิ่งอ่ะ
อันนี้มันไม่ต้องรัดเลยนะเนี่ย
รัดพวกนี้ต้องรัดให้ตายก่อนมันนู่นเหมือนกัน
อ๋อ
น่ะออกอีกแล้ว
น่าจะได้ได้
หมดเลยหมดปุ้งวันนี้กิน
ห้ากี่ตัวพี่แปดเก้าตัวแปด
นี่ข้างล่างยังหมดอย่างเนี้ย
ยัง
อ๋อแล้วข้างหลังยังมี
เรียกตัว
โอ้โหคายครับคายครับโอ้ นี่
ความจริงกินแม่ตัวเดียวก็เบลอแล้วน่าจะอิ่มได้แล้ว
สันดานความงกของมันไง
โอ้โหนั่นนะลูกอีก
ตุนไว้อะ
นี่ตัวแม่วะเนี่ย
แม่นั่นแหละ
โอ้โหนี่ครับคายแม่มาแล้วครับแม่พันธุ์อย่างดี
ให้พ้นปากมันพ้นปากระวังโดนฟันนะ
โอ้โห
ดู
โอ้โห
ลูกออกมาด้วย มันอัดออกมา
โอ้ โอ้โห
ดิ้นปูด
อือหือ
ข้างในยังมีตัว
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นั่นอีกอะ
ตัว
แปดลูกแปดแม่หนึ่งอะพี่
รอดตวงไอ้ตรงนั้นก็จะไป
ต้องเชื่อยอดแล้วตัวนี้
นั่นมันไม่
รอดอ่ะ
ได้หนึ่งแล้วนะพี่มันน่าจะมีอีกเยอะอะ
เออมันไล่ตัวเลยวันนี้
ฮะ
กินไม่มา
มันขย้อนออกปูดเลยเนี่ย ขย้อนปูดเลยแหมตกใจเลยไอ้เคาะ
น่ะ
ไม่ใช่ตัวเดียวเว้ยเยอะเลยเว้ย โอ้โห
โอ้
เนี่ยฮะมึงตะกร้าตะกามเนี่ยดูเนี่ย
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้มันเป็นสิบเลย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด อืม คืนเดียว ยก
ยกคอก
ครอบครัวเลย สอง
อ้าว
สองสี่หกแปด10 12 13
สี่ไม่ใช่เหรอสอง
ลูก13
8 10 2
ลูก13แม่หนึ่ง
หมดข้อพอดี
มีชีวิตมีเล่นได้แล้วสิมึง